ท่านรัฐมนตรีพวงเพ็ชร ชุนละเอียดนะครับรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีตอนนี้ท่านก็เตรียมการที่จะให้สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติ นะครับขับเคลื่อนในนโยบายโครงสร้างการรับรู้เพื่อกระตุ้นให้เกิดการลงทะเบียนและพัฒนาระบบการลงทะเบียนเข้าร่วมศูนย์บ่มเพาะ One Family One Soft Power หรือ OFOS ตามนโยบายรัฐบาล 1 ครอบครัว 1 Soft Power นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับซึ่งตั้งใจที่จะอบรม สมาชิกของครัวเรือน 20 ล้านครัวเรือนทั้งประเทศครัวเรือนละ 1 คน นะครับในปีหน้าเป็นต้นไป นะครับอันนี้ก็จะใช้กองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติเป็นผู้ที่รับลงทะเบียนเพื่อที่จะทำการอบรม แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยภายใต้ยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับโครงการโคล้านตัวนำร่องระยะที่ 1 รวมถึงรายได้การขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนชุมชนเมืองในพื้นที่และการดำเนินงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองทั่วประเทศเนี่ยมันก็มีกองทุนที่ ไม่ได้ทำงานแล้วครับ ก็คือปิดไปแล้วหรือว่ากระท่อนกระแท่นหรือมีปัญหาท่านรัฐมนตรีพวงเพ็ชรก็เลยสั่งให้มีการตรวจสอบนะครับกองทุนหมู่บ้านเหล่านี้เพื่อที่จะได้ดำเนินการนะครับยุติ กองทุนหรือว่าช่วยเหลือหรือพัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่ากองทุนจะได้มีมาบทบาทนะครับตามนโยบายของรัฐบาลต่อไปนะครับในเรื่องนี้ครับ